สายลายนะครับ สาย ground เราก็ดันเข้าไปเลยนะครับ สายนิวตันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเพิ่มจุดเต้ารับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการเพิ่มจุดเต้ารับจากจุดที่หนึ่งนะครับ มาจุดที่สองนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีสายลาย สาย ground และสายนิวตันนะครับ จ่ายมาให้เต้ารับจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการพ่วงเต้ารับจาก จุดที่หนึ่งนะครับ มาจุดที่สองนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ จุดนี้นะครับ สายลาย สาย ground และก็สายนิวตันนะครับ จากเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ คือช่องนี้นะครับ เราก็จะทำการ จำจากช่องนี้นะครับ มาเต้ารับจุดที่สองนะครับ ก็จะมาเข้า สายลาย สาย ground และก็สายนิวตันนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ สายลายจากเต้ารับจุดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้า สายลายเต้ารับจุดที่สอง แบบนี้นะครับ ส่วนสาย ground นะครับ เหมือนกันนะครับ จากเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่สองนะครับ สายนิวตันนะครับ เหมือนกันนะครับ จากเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่สองนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายขนาด สองจุดห้า นะครับสำหรับเต้ารับนะครับ จุดนี้ก็ สองจุดห้า สองจุดห้า นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นเต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ ส่วนเต้ารับจุดที่สองนะครับ คือเต้ารับที่เราจะติดตั้งเพิ่มนะครับ เราก็ทำการยึด กล่องกล่องบล็อกนะครับ จุดนี้นะครับ ยึดกล่องบล็อก แบบนี้นะครับ ส่วนระหว่างเต้ารับจุดที่หนึ่งและจุดที่สองนะครับ เราก็จะใช้เป็นรางเก็บสายไฟนะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะครับ ว่าจะใช้รางเก็บสายไฟหรือจะใช้เป็นท่อร้อยสาย หรือจะใช้เป็นการตีกิ๊บนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางเก็บสายไฟนะครับ ก็จะ สะดวกนะครับ ก็จะใช้เป็น กาว สาม เอ็ม นะครับสำหรับ ยึดติดนะครับ แบบนี้นะครับเต้ารับจุดที่หนึ่งจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเต้ารับที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็จะมี ไฟอยู่นะครับ นะครับ ก็จะมีไฟอยู่สีส้มนะครับ เราก็ทำการ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ถอดหน้ากากออกนะครับ ครับ เต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับจุดนี้ก็จะเป็น สายลายนะครับสายที่มีไฟนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีเขียวก็จะเป็นสายกราวนะครับ สีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับเราจะเอาสายสามเส้นนี้นะครับ จ้ำมาเต้ารับจุดที่สองนะครับ นี่ก็จะเป็นสายไฟนะครับ ก็จะจ้ำระหว่างเต้ารับจุดที่หนึ่งและเต้ารับจุดที่สองนะครับเราก็ทำการ ร้อยไปนะครับ ก็จะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ ลายกราวและก็นิวตันนะครับ จากเต้ารับจุดที่หนึ่งมาเต้ารับจุดที่สองนะครับ จากวงจรนะครับ เต้ารับจุดที่หนึ่งนะครับสายลาย จากเต้ารับจุดที่หนึ่งก็จะมาเข้า สายลายเต้ารับจุดที่สองนะครับ สายกราวจากเต้ารับจุดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าสายกราวเต้ารับจุดที่สองนะครับ สายนิวตันนะครับจากเต้ารับจุดที่หนึ่ง ก็จะมาเข้าเต้ารับจุดที่สองนะครับ จุดนี้นะครับ สายลายก็คือสายที่ มีไฟนะครับ เราปิดเบรกเกอร์เลยนะครับเราก็ทำการ ดันเข้าไปเลยนะครับ สายลาย ก็คือสายสีน้ำตาลนะครับ ส่วนสายสีเขียวนะครับก็คือสายกราวนะครับ จากเต้ารับจุดที่หนึ่งเราก็ดันเข้าไปเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับก็จะเป็นนิวตันนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเต้ารับจุดที่สองนะครับ นะครับข้างบนก็จะเป็นลายนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกราวส่วนข้างล่างสุดนะครับก็จะเป็น นิวตันนะครับ แบบนี้นะครับสายลายก็คือสายสี น้ำตาลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายขนาด สองจุดห้า นะครับ สายลายนะครับ สายกราวเราก็ดันเข้าไปเลยนะครับ สายนิวตันนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ได้ต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ ยึดหน้ากากนะครับ แบบนี้นะครับ ยึดหน้ากาก เราก็ดันเข้าไปเลย จุดนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ดันเข้าไป ครับ เราก็ทำการ ยึดสกรูนะครับ ยึดหน้ากากให้ติดกับตัวบล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยึดหน้ากากให้ติดกับบล็อกนะครับ เมื่อเรายึดหน้ากากเสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับครอบ รางไฟนะครับนะครับ ปิดไม่ให้เห็นสายไฟนะครับ ทีนี้เรามาลองกันเลยนะครับ เราเปิดเบรกเกอร์นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นลายนะครับ ก็คือ รูที่มีไฟนะครับ ครับ มีไฟ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น นิวตันนะครับ ก็คือจะไม่มีไฟนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลาย นะครับ ก็จะมี ไฟนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นนิวตันนะครับ ก็คือจะไม่มีไฟนะครับ ครับ นี่ก็มีไฟนะครับ มีไฟ นี่ก็จะเป็น มีไฟ มีไฟนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ